สิบวันแล้วสนใจที่จะมาเรียนต่อก็จะได้มาดูว่าการบ้านทำอย่างไรบ้างนะคะ พี่นกจะพาไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ
ตั้งแต่ต้นเลยค่ะตั้งแต่เริ่มต้นนี่เห็นเริ่มต้นไหมคะเข้าในหน้า Google Search นะคะ ค้นหาของ Google นะคะ คีย์คำว่าแพทย์วิถีธรรมนะเออพูดผิดหมอเขียว .net นะคะ นี่นะคะ หรือจะหมอเขียวเฉยๆก็ได้แต่ถ้าหมอเขียว .net เขาจะขึ้นมาอันแรกเลยค่ะเราก็จะเห็นนะคะหมอเขียว .net ค่ะเราคลิกเข้าไปนะคะ อันนี้คือเว็บไซต์ของเอ่อหมอเขียวเราจะมีเรื่องราวเยอะแยะนะคะอย่างเช่นเมนูแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมธรรมะสุขภาพกสิกรรมไร้สารพิษ ตารางค่ายออนไลน์ประสบการณ์รักษาโรคสื่อพวทอะไรมีหลายอย่างนะคะแต่ที่เราจะพาไปก็คือตารางค่ายออนไลน์ค่ะ พอคลิกตรงตารางค่ายเราจะมีเมนูย่อยนะคะอันแรกก็คือขั้นตอนการสมัครและเข้าอบรมนะคะ อันที่สองก็คือรวมลิงก์สื่ออ่าเราจะพาเข้าอันนี้นะคะจะได้เข้าง่ายๆนะคะตอนนี้เรารวมทุกอย่างเอ่อเกี่ยวกับค่ายออนไลน์ไว้ตรงนี้นะคะคลิกเข้าไปค่ะ ค่ะ พอคลิกเข้าไปเราจะมีเมนูถ้าเลื่อนลงมานิดนึงนะคะนี่ค่ะเราจะมีเมนูนะคะ ทั้งเรื่องของการลงทะเบียน เอ่อเข้ารับการอบรมนะคะตรวจสอบรายชื่อส่งการบ้านเข้าอบรมผ่านซูมเวลาเรามาส่งการบ้านเราก็เข้ามาทางซูมตรงนี้เหมือนกันนะคะ คลิกได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มี ไลน์สายด่วนอันนี้ก็คือ เข้าไปที่ไลน์แล้วก็ถามปัญหาแล้วเดี๋ยวมีจิตอาสาตอบให้นะคะดูการบ้านดูการบ้านคือเมื่อคุณส่งแล้วบางคนอยากเห็นว่าเออฉันส่งไปกี่ครั้งแล้วการบ้านที่ฉันส่งมีอะไรบ้างเนี่ยก็สามารถมาตรวจสอบดูเรียกดูได้ตรงนี้นะคะ ตารางค่ายแล้วก็ เนี่ยนะคะ อ่า อ่าถ่ายทอดสดอันนี้ก็คือติดตามผ่านหมอเขียวทีวีนะคะแล้วก็ไลฟ์แพทย์วิถีธรรมนะคะ อ่าคราวนี้เรากลับขึ้นไปเรามาดูเรื่องของ ส่งการบ้านนะคะพอเข้ามาในเมนูนี้อ่าเข้าช่องนี้เลยค่ะส่งการบ้านนะคะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะคะ อ่าอาจจะใส่เป็นส่งการบ้านเฉยๆหรือบอกว่าส่งการบ้านของทั้งหลักสูตรอริยปัญญา ทั้งตรีและโทด้วยนะคะค่ะคลิกเข้าไปค่ะ อพอคลิกเข้าไปก็จะเป็น Google Form ค่ะอันนี้ง่ายๆค่ะ Google Form เราก็ช่องแรกท่านก็ใส่ชื่อเลยค่ะ เอ่อเลือกคำนำหน้าชื่อนะคะแล้วก็มาพิมพ์ชื่อ ระหว่างระหว่างชื่อกับนามสกุลนะคะเคาะหนึ่งเคาะนะคะเพื่อที่ว่าเวลาที่เราค้นหามันจะได้ง่ายนะคะ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์เราขอให้ระบุเป็นตัวเลขนะคะแล้วก็ไม่ต้องมีเครื่องหมายอะไรนะคะ อ่าแค่นี้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ถ้าท่านใส่มาให้เราด้วยเนี่ยเอ่อเวลาที่เราต้องการติดต่อท่านมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ ถัดมาก็คือหลักสูตร ท่านเป็นนักศึกษาหลักสูตรไหนนะคะสมมุติท่าน หลักสูตรประกาศนียบัตรหกเดือนท่านก็เลือกที่ข้อหนึ่งตรงนี้นะคะถ้าเป็นนักศึกษาวิชารามหลักสูตรเจ็ดปีท่านก็เลือกตรงนี้นะคะถ้าเป็นทั้งสองหลักสูตรเลยก็คลิกตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ รหัสนักศึกษาถ้ากรณีท่านที่ยังไม่ได้รหัสนักศึกษาของอันนี้เฉพาะนักศึกษาวิชารามนะคะที่หลักสูตรอริยปัญญานะคะไม่ว่าตรีหรือโทนะคะแต่ถ้าเกิดหลักสูตรประกาศนียบัตรไม่มีไม่มีเราก็ผ่านค่ะ หรือบางท่านสมัครแล้วยังไม่ได้รหัสนักศึกษาก็ผ่านไปก่อนได้นะคะอ่าคราวนี้มาถึงตัวการบ้านค่ะรายงานผลการปฏิบัติวิธีห้าข้อการบ้านที่เรายกขึ้นมาเนี่ยเรายกถึงว่าในหัวข้อการแก้ปัญหาทุกปัญหาในโลกนะคะซึ่งมีอยู่ห้าข้อนะคะวิธีการห้าข้อนั่นก็คือข้อแรกก็คือคบและเคารพมิตรดีร่วมกิจกรรมกับหมู่มิตรดีนะคะอันนี้เราให้ท่านตอบว่าท่านร่วมฟังธรรมะพาพ้นทุกข์เนี่ย สัปดาห์ละเฉลี่ยสักกี่วันนะคะเช่นไม่ได้ฟังเลย หนึ่งถึงสาม วันต่อสัปดาห์ สี่ถึงห้า วันต่อสัปดาห์หรือ หกถึงเจ็ด วันต่อสัปดาห์นะคะท่านก็เลือกไปนะคะ ถัดมาก็คือท่านฟังแล้วเนี่ย ท่านสรุปสาระธรรมได้อย่างไรอ่าตรงนี้เราเพิ่มขึ้นมาค่ะเพิ่มเพิ่มนะคะสำหรับท่านที่เคยส่งการบ้านแล้วข้อนี้เราเพิ่มขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ให้ท่านมีส่วนร่วมนะคะการที่เราได้ฟังธรรมแล้วเนี่ย เราสรุปสาระได้ยังไงเนี่ยได้อะไรบ้างเนี่ยให้เราพิมพ์มาใส่แต่เราขอให้ใส่ระบุวันที่ที่ท่านฟังคลิปของอาจารย์หรือว่าฟังสดของอาจารย์เช่นนกฟังเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบ สองห้าหกสี่นะคะแล้วนกก็พิมพ์ว่าเออสรุปสาระธรรมว่าอย่างไร อ่า สมมตินะคะกล้าที่จะ ไม่ได้ตามที่อยากอะไรก็แล้วแต่เราก็สรุปสาระธรรมออกมาตรงนี้วัตถุประสงค์เพื่อให้ท่านมีส่วนร่วมนะคะเนื่องจากว่าตรงสรุปตรงนี้เราจะตัดแล้วก็เอาไปวางไว้ที่ใต้คลิปคลิปที่ ที่ท่านอาจารย์บรรยายในวันนั้นๆนะคะเพื่อที่จะเผยแพร่ท่านก็จะมีส่วนร่วมได้บำเพ็ญบุญตรงนี้ด้วยนะคะถ้าท่านใดสนใจในเมื่อท่านฟังแล้วแล้วท่านได้มาทบทวนได้สรุปออกมานั่นก็ดีกับประโยชน์ท่านในส่วนท่านและในขณะเดียวกันก็เป็นประโยชน์ในส่วนรวมด้วยแล้วท่านก็ได้บำเพ็ญบุญด้วยนะคะ อ่าข้อถัดมาค่ะสรุปสภาวะธรรมที่ได้จากการฟังธรรมแล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับนะคะอย่างเช่นบางท่านพอฟังแล้วโอ้ฉันพ้นทุกข์เลยเล่ามาให้เราฟังค่ะว่า ข้อธรรมตรงไหนทำให้ท่านเอ่อเหตุการณ์อะไรทำให้ท่านสามารถพ้นทุกข์ได้ที่ท่านปฏิบัติตามการฟังธรรมอย่างนี้ค่ะก็คือสรุปสารธรรมหรือท่านฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไรคิดอย่างไร ได้ประโยชน์อย่างไรพิมพ์มาบอกเรานะคะถัดมาค่ะเข้าร่วมตอบปัญหาสายด่วนการเข้าร่วมตอบปัญหาสายด่วนในทุกๆวันที่เรามีตอนประมาณบ่ายสองโมงถึงบ่ายสี่เอ่อถึงสิบ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะโดยประมาณของทุกวันนะคะก็ถือว่าเป็นการเข้าร่วมหมู่มิตรดีเช่นกันนะคะท่านได้เข้าฟังบ้างไหมหรือว่าเอ่อเข้าฟังสัปดาห์ละกี่ครั้งนะคะก็ใส่มานะคะ อ่าเสร็จแล้วเนี่ยท่านได้เข้าร่วมสายด่วนแล้วเนี่ยท่านท่านฟังเรื่องราวของท่านอื่นๆฟังการตอบแล้วสภาวะธรรมที่ท่านได้จากการร่วมสายด่วนเนี่ยเป็นอย่างไรได้ประโยชน์อย่างไรท่านก็พิมพ์บอกเรามานะคะ อ่าถัดมาค่ะ หนึ่งจุดสาม ก็คือกิจกรรมอื่นๆทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ประโยชน์ที่ได้รับคืออะไรเขียนเล่ากันมาได้นะคะแบ่งปันกันค่ะ ข้อที่สองค่ะมาหัวข้อที่สองมีอริยศีลลดความอยากความกลัวกังวลหวั่นไหวอะไรบ้างต่อสู้อย่างไรก้าวหน้าอย่างไรและประโยชน์ที่ได้รับคืออะไรนะคะ อ่าตรงนี้ก็ก็ใส่มานะคะ ถัดมาค่ะทำสมดุลร้อนเย็นด้านร่างกายปรับสมดุลร้อนเย็นด้วยยาเก้าเม็ดอะไรบ้างอย่างไรและประโยชน์ที่ได้รับคืออะไรนะคะบางครั้งท่านเรียนรู้ยาเก้าเม็ดไปแล้วท่านก็ต้องดูแลตัวเองด้วย ด้วยการนำไปปรับสมดุลนะคะท่านก็เล่ามานะคะ ข้อสี่ค่ะพึ่งตนค่ะเศรษฐกิจพอเพียงใช้ชีวิตพอเพียงเรียบง่าย ทำกสิกรรมเช่นทำกสิทำกสิกรรมทำผลิตภัณฑ์เครื่องอุปโภคบริโภคใช้เองนะคะ ฉันทำอะไรบ้างประโยชน์ที่ได้รับคืออะไรก็ใส่มาค่ะ ข้อห้าค่ะแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ก็คือเช่นช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นทำอะไรที่ไหนอย่างไรเช่นช่วยเหลือสังคมให้ความรู้ให้วัตถุข้าวของ อ่า แล้วก็สิ่งเหล่านี้ที่ท่านแบ่งปันแล้วท่านได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะท่านเขียนมาค่ะอ่าข้อสุดท้ายก็คือความเห็นอื่นๆนะคะความคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะถ้าท่านมีท่านเขียนใส่บอกเรามานะคะอะไรที่เราสามารถปรับปรุงได้เราก็จะปรับปรุงให้นะคะ สุดท้ายค่ะท่านยินดีที่จะเผยแพร่ข้อมูลของท่านสู่สาธารณะเพื่อประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติหรือไม่นะคะอันนี้ถ้าเกิดท่านยินดีท่านก็คลิกว่ายินดีนะคะแต่ถ้าท่านไม่ยินดีให้เผยแพร่เราก็จะไปมาร์กมันออกแล้วก็ตรงที่สอบถามข้อมูลในหน้าสอบถามการบ้านก็จะไม่ขึ้นข้อมูลของท่านนะคะ ค่ะแล้วก็กดส่งค่ะ อีกอันนึงก็คือทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเกี่ยวกับการบ้านท่านสามารถเลือกทำเพียงบางข้อหรือตอบทุกข้อก็ได้นะคะข้อมูลที่จำเป็นที่จะต้องตอบ ขาดไม่ได้ก็คือคำนำหน้าชื่อชื่อ เบอร์โทรศัพท์นะคะที่ตรงนั้นท่านท่านต้องกรอกให้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วถึงกดส่งนะคะอันนี้พอเรากดส่งปุ๊บก็ ก็จะไปแล้วค่ะสังเกตง่ายๆถ้าเกิดส่งเรียบร้อยนะคะท่านจะได้เห็นหน้าจอนี้ค่ะ ว่าเราได้รับข้อมูลของท่านไว้แล้วนะคะอันนี้ก็ท่านก็จะได้เข้าไปการบ้านของท่านเข้าไปถูในระบบแล้วคราวนี้ท่านมาดูเรื่องของว่าเมื่อส่งการบ้านแล้วอยากรู้ว่าการบ้านที่ส่งเนี่ย ได้รับแล้วหรือยังหรือว่า อยากรู้ว่าการบ้านที่เราส่งส่งไปทุกวันเนี่ยเออมีอะไรบ้างอยากไปอ่านซ้ำนะคะท่านสามารถมาตรวจสอบตรงนี้ได้เลยตรงเมื่อกี้นี้ที่ที่คลิกว่าตรวจสอบการบ้านพอเข้ามามันก็จะเป็นการบ้านเราจะแยกเป็นข้อๆเลยนะคะ อ่าอันแรกเนี่ยจะตรวจสอบว่าท่านส่งกี่ครั้งนะคะ อ่า นี่การบ้านข้อแรกนะคะตรวจสอบจำนวนครั้งในการส่งเวลาที่เราเสิร์ชตรงนี้อยากให้ให้ระวังนิดนึงนะคะ อ่าเลื่อนลงมาเอ่อตอนนี้น้องเขาปรับปรุงเว็บไซต์ไม่ไม่มีเสิร์ชตรงนั้นและนี่นะคะให้พิมพ์ชื่อของท่านตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราลองดูเอ่อลองพิมพ์ชื่อ ท่านอื่นบ้างนะคะ อ่ะเอาเรือนแก้วนี่แหละ อ่าเห็นไหมคะก็จะขึ้นมาแล้วค่ะว่าอ่าเรือนแก้วนี่มีส่งการบ้านทั้งหมดห้าครั้งนะคะอ่า เราลองกลับไปค่ะถ้าเราคลิกตรงลูกศร ย้อนกลับนะคะมันก็จะกลับไปหน้าแรกว่าอ่าเราไปดูข้อการบ้านข้ออื่นๆบ้างอย่างเช่นอ่าข้อมีอริยศีลข้อที่สอง อ่า อ่าข้อที่สองก็จะมาแล้วนะคะอ่ามาดูว่าอ้าวข้อที่สองเราเราส่งอะไรไปบ้างนะคะ เช่นเดียวกันค่ะพิมพ์ชื่อเข้าตรงนี้นะคะ อ่า อ่าก็จะเห็นว่าอ๋อข้อสองนี่เรือนแก้วส่งการบ้านมา ห้าครั้งแต่มีข้อสองอยู่หนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ แล้วท่านก็สามารถอ่านได้ในขณะเดียวกันท่านสามารถศึกษาการบ้านของเพื่อนท่านอื่นได้ถ้าท่านไม่ได้ใส่ชื่อมันก็จะเป็นข้อมูลของทั้งหมดท่านสามารถเออเลื่อนลงไปดูได้นะคะ ว่าเออสนใจของใครเออจะอ่านจะดูเป็นตัวอย่างได้นะคะเออมันก็จะเป็นหน้าหน้าค่ะเขาจะแสดงเป็นหน้าไปที่หน้าสองก็ได้นะคะเอออย่างนี้ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือเรื่องของเอ่อ การบ้านการตรวจสอบการบ้านนะคะ ค่ะ มีอะไรที่อยากให้ ให้แสดงให้ดูอีกไหมคะ
ค่ะตอนนี้เราเอาเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อที่ พี่น้องจะได้จำไปทีละส่วนนะคะ
เดี๋ยวจำไม่
ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการทบทวนให้ท่านที่ ท่านที่ยังจำไม่ได้ หรือบางท่านอาจจะอาจจะสนใจจะเข้ามาเรียน แล้วก็อยากรู้ว่าการบ้านมีแบบไหนอย่างไรบ้างนะคะ ก็ได้มา มาดูตัวอย่างกัน และได้แนะนำบอกวิธีการนะคะ แล้วในตอนนี้ในห้องซูมนี้ก็จะมีพี่น้องที่ ทำการเซ็นชื่อเข้านะคะ เซ็นชื่อเข้าร่วมกิจกรรมในห้องนะคะ วิธีการเซ็นชื่อของเราก็คือพิมพ์มาที่แชทนะคะ พิมพ์มาก็จะมีรหัสรหัสข้างหน้าด้วย เพื่อที่จะให้เราสามารถแยกได้ง่ายๆนะคะ ว่าเป็นกลุ่มที่เรียนหลักสูตรไหน บางท่านก็เรียนหลายหลักสูตร ก็เลยมีโค้ดให้นะคะ หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งหมายถึง นักศึกษาที่เรียนหลักสูตร ประกาศนียบัตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกอย่างเดียวนะคะ ท่านก็จะกดไปที่หมายเลขหนึ่งพิมพ์พิมพ์หมายเลขหนึ่งหน้าชื่อของท่าน แต่ก่อนที่จะพิมพ์ชื่อนะคะ ช่วยเคาะวรรคไปหนึ่งวรรคนะคะ เลขหนึ่งแล้วก็วรรคแล้วก็ชื่อนามสกุลนะคะ ที่ท่านใช้ในการสมัครเรียนนะคะ ชื่อนามสกุลไม่เอานามแฝงนะคะ เอาชื่อนามสกุลนามสกุลที่ใช้ในการสมัครเรียนค่ะ แล้วก็จากนั้นก็จะมี อีกหลักสูตรหนึ่งนะคะ ถ้าท่านที่ไม่ได้เรียนหลักสูตรประกาศนียบัตรแต่เรียนหลักสูตรอริยปัญญาตรีนะคะ ท่านก็เขียนเลขสองนำหน้านะคะ และหลักสูตรที่ หมายเลขสามหมายเลขสามนี่หมายถึงว่าท่านเรียนทั้ง หลักสูตรประกาศนียบัตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกและก็อริยปัญญาตรีนะคะก็จะมีเลขสามนำหน้า ส่วนหมายเลขสี่นี้หมายถึงว่าท่าน เรียนทั้งสองหลักสูตรนะคะก็คือหลักสูตรประกาศนียบัตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกและหลักสูตรอริยปัญญาตรีค่ะและท่านยังเป็นแพทย์วิถีธรรมด้วยก็จะ มีเลขสี่นำหน้านะคะตอนนี้เราขอเพิ่มอีกหนึ่งเลขนะคะหมายเลขห้าค่ะหมายเลขห้าจะหมายถึงท่านที่เรียนหลักสูตรประกาศนียบัตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกและหลักสูตรอริยปัญญาโทนะคะ จะได้มีที่ให้อริยปัญญาโทลงนะคะก็ให้เขียนหมายเลขห้านะคะอ่าคือท่านเป็นแพทย์วิถีธรรมด้วยเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมด้วยนะคะก็ให้เขียนหมายเลขห้าเพราะว่าท่านที่เรียนหลักสูตร อริยปัญญาโทนี้ ท่านจะเป็นนักศึกษาท่านจะเป็น จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมด้วยอยู่แล้วนะคะ เท่าที่ผ่านมาก็คือที่เรียนมาผ่านได้ ได้ เรียกว่าปัญญาบัตรเนี่ยนะคะปัญญาบัตรอริยปัญญาตรีแล้วตอนนี้เราก็มาบำเพ็ญเป็นจิตอาสาด้วยแล้วก็เรียนอริยปัญญาโทด้วยนะคะให้เขียนหมายเลขห้านำหน้านะคะ ค่ะนี่คือช่องทางส่งซึ่งจะอยู่ในในแชทซูมดังนั้นคนที่จะได้เขียนข้อมูลนี้ก็จะอยู่ในห้องซูมนี้นะคะ รายการนี้เป็นการบันทึกเทปนะคะพี่น้องที่อยู่ในห้องก็สามารถที่จะ ถือว่าเซ็นชื่อเข้ามาห้องเรียนของเราเพื่อที่จะส่งการบ้านค่ะ ในช่วงต่อไปเป็นช่วงของการรับส่งการบ้านแล้วนะคะ จากนี้ก็จะมีการรับส่งการบ้านดังนั้นเราจะบอกให้นักศึกษาทำยังไงคะถึงจะรู้ว่าใครจะได้ส่งการบ้านคนที่เท่าไหร่อย่างไรคะ
ค่ะ
ทำยังไงคะพี่นก
ค่ะก็กดยกมือนะคะที่เอ่อเป็นยกมืออิเล็กทรอนิกส์นะคะไปตรงที่ถ้าท่านที่เป็นมือถือนะคะก็จะเอ่อกดที่หน้าจอนะคะให้ขึ้นเมนูด้านล่างนะคะแล้วไปตรงมอนะคะ M O R E นะคะแล้วก็คลิกเข้าไปจะมี relation นะคะ R E A C C T I O N S นะคะ relation ก็แล้วท่านก็คลิกเข้าไป นะคะถ้าสำหรับเป็น พี ซี หรือโน้ตบุ๊กนะคะด้านล่างจะมี เมนูที่ชื่อว่า Relation นะคะคลิกเข้าไปค่ะจะมีรูปมือรูปคนการ์ตูนร้องไห้การ์ตูนอ้าปากรูปหัวใจ อพอบรรทัดที่สองจะเป็น raise hand นะคะก็คือชูมือท่านกดตรงนี้เลยค่ะ raise hand นะคะพอกดปุ๊บมือก็จะขึ้นนะคะ อ่าขึ้นรูปมือนะคะ อ่า นี่ก็คือวิธีการเราก็จะได้เห็นว่าใครยกก่อนก็จะได้ก่อน ได้สิทธิ์ที่จะได้ตอบคำถามก่อนนะคะเอ่อเพื่อเพื่อเราจะได้แบ่งปันให้ ท่านเนี่ยได้ได้มีการนำเสนอเอ่อการบ้านกันได้ได้หลายๆคนนะคะก็ท่านอาจจะเลือกมาเพียงหนึ่งเรื่องนะคะจากที่ท่านส่งการบ้านมานะคะมาเล่าให้เราฟังนะคะ ค่ะก่อนอื่นก็อยากอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะแจ้งให้ทราบก็คืออันนี้เรามีการบันทึกเทปไว้และเราจะเอาไปออกเผยแพร่นะคะ ในหมอเขียวทีวีถ้าท่านใดไม่สะดวกที่จะเอ่อเปิดเผยข้อมูลนะคะท่านแจ้งเรามานะคะพิมพ์มาที่แชทนะคะหรือว่าก่อนที่ท่านจะพูดท่านบอกเราเลยนะคะบอกเลยว่าโอเคอันนี้ขอไม่ออกสื่อนะคะ ทีมงานก็จะได้เรคคอร์ดไว้ว่าเดี๋ยวก่อนจะเอาไปออกสื่อเราจะตัดส่วนของท่านออกค่ะค่ะ
ขอโอกาสเสริมค่ะ จริงๆบางเรื่องเนี่ยนะค่ะ บางเรื่องนะคะ ท่านท่านแค่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ เรื่องราวของท่านท่านยินดีแบ่งปันก็แจ้งได้นะคะ เรื่องนี้คือท่านท่านขออนุญาตปิดหน้านะคะ และท่านก็คือชื่อตรงนี้ก็พิมพ์พิมพ์เป็นชื่ออื่นก็ได้นะคะ ซึ่งเราก็เล่าเรื่องราวของท่าน แต่ท่านคิดว่าเรื่องของท่านที่ท่านนำเสนอเนี่ยสามารถแบ่งปันได้ไม่ได้กระทบกับผู้ใดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็แจ้งความประสงค์ความจำนงของท่านได้นะคะ และทุกท่านในที่นี้ก็เข้าใจนะคะว่าบางท่านเนี่ยสถานการณ์มันไม่เหมาะที่จะเอื้อที่จะเปิดเผยข้อมูล เพราะว่ามันกระทบกับงานการของท่าน หรือกระทบกับคนในครอบครัวค่ะนะคะ มันเหตุปัจจัยของแต่ละคนนะคะค่ะ ทุกคนเข้าใจในที่นี้นะคะ ท่านสบายใจได้นะคะ ที่ท่านจะแจ้งว่าเออเรื่องนี้ขอแค่อยู่ในกลุ่มนี้ก่อนได้หมดเลยค่ะ
อยากแจ้งให้ทราบอีกนิดนึงค่ะว่าการที่เราแบ่งปันหรือว่าเข้ามาพูดสภาวะในห้องนี้เนี่ยถือเป็นการบำเพ็ญบุญด้วยนะคะเพราะว่าหลายๆท่านฟังเรื่องของท่านท่านเขาอาจจะนำไปปฏิบัติหรือว่าทำให้เขาคิดแล้วพ้นทุกข์ได้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ณ ตอนนี้ท่านใดสนใจ ท่านใดประสงค์นะคะ จะบำเพ็ญนะคะ แบ่งปันนะคะ ทำข้อห้านะคะ วิธีการแก้ปัญหาในโลกนะคะ แบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์นะคะ สามารถจองยกมือได้เลยนะคะ การยกมือคิวนะคะ เราจะมองจาก participant นะคะ บางเครื่องอาจจะเป็น panel list นะคะ ก็คือดูจาก list ตรงนั้น ซึ่งจะเรียงทั้งส่วนที่ท่านเปิดหน้ากล้องหรือไม่เปิดไม่เปิดนะคะ บางทีท่านอาจจะสับสน เอ๊ะ หน้าฉันยกมืออยู่ลำดับที่สอง แต่ทำไมพิธีกรเรียกคนอื่นไม่ใช่ฉันนะคะ เพราะว่ามันจะมีคิวที่สำหรับบางท่านที่ยกมือโดยที่ท่านปิดหน้ากล้องนะคะ ก็จะไม่ได้โชว์อยู่ในหน้าจอในลำดับแรกๆค่ะ
ตอนนี้พี่น้องไม่ไม่มีใครได้เปิดกล้องนี่เป็นเพราะว่าเราไปปิดการเปิดกล้องของท่านหรือเปล่าคะ
เอ่อไม่ค่ะ เพราะว่าพี่มีมีท่านที่ไม่ใช่โคโฮสก็สามารถเปิดกล้องได้อยู่ค่ะ
อ่า เชิญพี่หมอกันดาค่ะ
ขอขอโอกาสอ่าทำหน้าที่หน้าม้าค่ะ
<laughs>
นักศึกษานะคะ ตอนนี้นักศึกษาอริยปัญญาโทจะส่งการบ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่หน้าม้าค่ะ
ค่ะค่ะ
อาจารย์ คือเป็นนักศึกษารุ่นพี่นะคะ ก็ต้องทำตัวที่
อ๋ออ๋อใช่ใช่รุ่นพี่ต้องทำตัว
ตัวอย่างค่ะ
ต้องทำเป็น
เป็นตัวอย่าง